อ่ะนะครับ สวัสดีนะเหล่าผู้การโถซิ่งนักซิ่งทั้งหลายนะครับ วันนี้นะ Dmind Azur lane มันไม่ใช่รีวิวนะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ หลังจากห่างไปเป็นเดือนนะครับ เพราะว่าติดงานนะครับ วันนี้อยู่กับ collab Danmachi นะก็สดๆร้อนๆเลยนะครับ ตัวฟรีนะ ย้ำนะครับ นี่ตัวฟรีนะ วันนี้จะมาคุยเรื่องของริวกันนะครับ ไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเนื้อหากันดีกว่า มาในส่วนของวิธีการได้รับเนาะ อันนี้ทั้ง Hestia ทั้งของริวเลยนะ แล้ว Hestia เนี่ย ถ้าสมมุติแบบคุณไม่มีอะไรเลย คุณเข้าเกมมาปุ๊บ คุณโหลดมาตอนช่วงอีเวนต์นี้นะ Hestia เขาจะแจกมาให้คุณเลยนะครับ เป็นเวอร์ชัน เอ็น พี ซี นะ คุณต้องไปเล่นเก็บเอานะครับ ซึ่งอยู่ในนี้นะ มันอยู่ในตรงนี้ ก็คือนี่ quest ตรงนี้นะครับ ขอแค่ฟาร์มไปเรื่อยๆ ถามว่าต้องไปฟาร์มด่านไหน ฟาร์มด่านอะไรก็ได้เลย ขอแค่มันเกิน map สาม หรือ map สามนี่แหละ map สามหรือสูงกว่าอะไรพวกนี้คือไปฟาร์มตรงนั้นมันก็จะได้แต้มตรงนี้มาแล้วนะครับ คุณก็เอาไปแลกไอ้พวกนี้ได้ ซึ่งตัวนี้พอแต้มถึงครบคุณมากดรับ Hestia ที่คุณเล่นมาทั้งหมดมันจะกลายเป็นตัวถาวรนะ ถ้าคุณไม่เล่นเลย เอ็น พี ซี ตรงส่วนนั้นจะหายไปนะครับ แล้วก็ Augment ด้วยนะ Augment ก็จะอยู่ในนี้เหมือนกันนะ ของสำคัญสำคัญก็คือเรือกับ Augment เนี่ยแหละครับ พยายามเอามาให้ได้นะ ซึ่งมันไม่ยากครับ ขอแค่คุณเล่นนะ ส่วนตัวของริวเหมือนกันเลยครับทำเหมือนกันเลย แต่ของริวเนี่ยคุณต้องไปฟาร์มมาสักนิดนึงก่อนนะ เพื่อให้ได้หนึ่งร้อยแต้มตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็จะได้ถาวรไปเลยนะ ไม่ต้องมานั่งกังวลอะไร แล้วก็ของริวเนี่ยแต้มขึ้นง่ายกว่าของ Hestia นะครับ มันจะสบายกว่ากันเยอะเลย แล้วก็ Augment เหมือนกันนะริวก็จะมี Augment แจกมาให้ด้วยนะครับ ก็ฟาร์มตรงนี้ไม่ยากเลยนะครับ ผมเล่นงูปลาเนี่ยมัน ห้าพัน แล้วแต้มมันขึ้นไวอะนะ เพราะงั้นก็สู้ๆกันนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องพวกเรื่องของตัวเฟอร์นิเจอร์อะไรทั้งหลายอะไรพวกนี้นะครับ เกียร์ Augment เฟอร์นิเจอร์เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันเป็นของซื้อนะครับ นี่เห็นไหมเฟอร์นิเจอร์จะเป็นของซื้อครับ พวกไอตัวนี่นี่คุณก็มากดซื้อแมะได้แล้วนะครับ แค่นี้ส่วน gear skin gear skin ก็อยู่ในตะกี้เลยนะครับ อยู่กับ Hestia กับริวนั่นแหละนะครับ ขอแค่คุณเข้ามานั่งเล่น map สามขึ้นไปนะ มันก็จะเก็บแต้มแล้วก็เอามาแลกไอ้พวกนี้ได้แล้วนะครับ ง่ายๆเลย Augment ก็อยู่ที่เดียวกันนะครับ ทั้งหมดเอาจากที่เดียวกันนะ ก็คือการฟาร์มฟาร์มฟาร์มแล้วก็ฟาร์มนะครับ collab Danmachi นะครับ เป็นเซอร์ไพรส์ที่ค่อนข้างแปลกใจเหมือนกันนะครับ ตอนมันประกาศออกมาในไลฟ์นะ ตลกดีเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็น Danmachi วะนะครับ เอามาครับ เข้าเนื้อหาคลิปดีกว่านะครับ ไปดูที่ stat stat ของริวเนี่ย เอาจริงๆเป็น ซี แอล ที่ stat ดีลำหนึ่งเลยนะ ผมว่า stat แม่งดีมาก เลือดเนี่ย ถือว่าอยู่ในระดับแบบเกือบสูงเลยนะที่เวลร้อยเนี่ย เลือดไป สี่พันสี่ร้อย แล้ว เวลร้อยยี่สิบ สี่พันแปดร้อย เกือบ สี่พันเก้าร้อย ผมว่าเยอะแล้วนะ firepower กลางๆนะครับ ไม่ได้เยอะมากตอร์ปิโดเฉยๆเลย anti-air โอเค สวยอยู่นะครับ ไม่น้อยไม่เยอะไป แต่ reload เนี่ย reload สองร้อย ผมว่าโคตรดี reload สองร้อย โคตรกูดนะครับไอ้ตรงเนี้ย ตรงนี้คือข้อดีของตัวละ ส่วนหลบหลีก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เฉยๆอยู่ยังเฉยๆนะครับส่วนที่เหลือก็เป็น stat เบเบนะครับต่อต้านเรือดำน้ำเอ่ย เอ่อ speed เอ่ยอะไรพวกนี้นะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะครับ ส่วนเกาะก็แน่นอนนะเกาะ light นะครับ light cruiser stat ดีนะ stat ดีแล้วเดี๋ยวเราไปดู Efficiency แล้วเดี๋ยวเราไปดู Efficiency Efficiency ริวก็ถือว่าดีนะครับปืนหลักหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะปืนหลัก ซี แอล เนี่ยแหละนะครับหนึ่งกระบอกนะตอร์ปิโดหนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์นะครับมีสองแท่นนะครับแล้วก็มี preload ด้วย ส่วน anti-air นะครับหนึ่งร้อยสิบเปอร์นะครับก็มีหนึ่งแท่นเหมือนกัน Efficiency ดูดีนะแต่ว่าเรื่องของตัว base stat อะมันยังอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นที่สูงที่ผมมองว่าสูงเลยเนี่ยถ้าเทียบกับเรือทั่วๆไปนะก็คือค่า reload นะครับกับ เอช พี สำหรับ ซี แอล เนี่ยถือว่าโอเคแล้ว ส่วน stat อื่นๆผมว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไม่สูงไม่ต่ำเลยถือว่าดี Efficiency ให้มาขนาดนี้ก็โคตรคุ้มนะครับเพราะว่าเกมเรามันมีเรือ buff นะก็ไปจัดสรรกันเอานะครับ ไปจบไปนะ stat กับ Efficiency ไปดูกันที่ skill ดีกว่า skill เนี่ยผมบอกเลยว่าริวก็เป็นเรือที่มันเหมือนกันเป็นเรือที่มอบความมันให้กับคุณได้ลำหนึ่งเหมือนกัน มาเริ่มกันที่ skill แรกนะครับ skill สีเหลืองเนาะ เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับจะเปิดใช้งาน skill หนึ่งอันนะครับมันชื่อว่า Star Justitory มั้งถ้าผมอ่านไม่ผิดนะนะนะครับซึ่งจะทำให้ speed ของตัวริวเองเนี่ยลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตัวเองจะได้ลด damage นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวินะครับก็กัน burst ช่วงต้นเกมได้ไปสิบวินะครับดีไหมก็ก็ดีนะครับดีกว่าไม่มีนะแต่ว่าหลังจากนี้มันจะให้ของที่ตอบแทนคุณอย่างดีมากๆก็คือเมื่อเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับหมดลงก็คือสิบวิที่ว่านั่นมันหมดนะครับก็จะเปิดใช้งาน skill นะครับ skill ที่ว่าเนี่ยมันจะมีสามส่วนนะครับก็คือหนึ่งตัวเองจะเพิ่มอัตราการติด critical นะครับแล้วก็ critical damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ crit rate crit damage อย่างละยี่สิบห้านะ แล้วก็เพิ่มค่าหลบหลีกยี่สิบเปอร์นะครับส่วนที่สองนะครับเมื่อตัวเองเนี่ยยิงปืนหลักนะ ตัวเองนะครับจะยิงกระสุน เอช อี เพิ่มเติมขึ้นไปด้วยนะครับแล้วมันจะให้ priority ไปที่ศัตรูประเภท humanoid ก่อนอ่ะก็คือ คุณเห็นความเริ่มเห็นความมันยัง เมื่อยิงปืนหลักนะครับเรือลำไหนมีคำนี้แม่งมันทุกลำนะไปดูส่วนที่สามก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยสรุปทีเดียว ส่วนที่สามนะไอ้ตรงนี้คือความมันขั้นสุดของริวเลยนะครับก็คือ ทุกๆการยิงแปดครั้งนะครับด้วยปืนหลักเนี่ยตัวเองนะครับจะยิงกระสุนชุดพิเศษออกไปและกระสุนตรงนี้มันเป็นไอ้ลูกลมเห็นไหมไอ้ลูกลมกลมๆนั่นนะจำนวนมหาศาลเลยนะครับ ยิงแค่ แปด ครั้งนะฮะและนี่คือสิ่งที่คุณได้นะครับ กระสุนจำนวนมหาศาล นี่คือความมันเลย ว่ามันมาแทนตัวของ All Assault ของเรือแถวหน้าทั่วๆไป แต่อันนี้มันแรงกว่าเยอะเลยนะครับ กระสุนมันแบบมหาศาลนะ ใช้คุ้มมาก ไปนะครับ ไปกันส่วนที่สอง skill ส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นส่วนที่ได้รับการอัปเกรดจาก Augment นะ เพราะงั้นผมจะข้ามไปในเวอร์ชันอัปเกรดเลยนะครับ จะไม่มานั่งอ่านเวอร์ชันแรกให้ฟังนะ เพราะว่า Augment ตรงนี้มันก็แจกฟรีมาพร้อมกับเรือนะครับนะ เพราะงั้นขออนุญาตข้าม skill สองครับ skill สองบอกว่าเพิ่ม firepower ของตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ทุกๆ สิบ วินาทีนะ หลังเริ่มการต่อสู้จะทำการโจมตีชุดพิเศษออกไปนะครับ ก็คือเนี่ยมันคือตรงเนี้ยนะครับ มันคือเลเซอร์นะครับ แล้วก็จะ empowered นะครับ หรือเสริมความแข็งแกร่งนะ ให้กับกระสุนชุดพิเศษนะครับ ถ้ามีศัตรู สอง ตัวขึ้นไปนะไอ้ไอ้กระสุนที่ว่าก็คือไอเลเซอร์นะครับเนี่ยใน footage เนี่ย หากมีศัตรูอยู่ในระยะ สี่สิบห้า unit ของเรือลำนี้นะครับ ก็จะปล่อย Special Barrage อีกอันนึงออกไปอีกนะครับ ก็ Damage Based on Skill Level แล้วก็จะให้ Priority ไปที่ศัตรูประเภท Humanoid ก่อน ก็คือจะเล็ง Humanoid ก่อนนะครับ มันมีทั้งเลเซอร์ มีทั้งระเบิด มีทั้งกระสุนลมนะครับริวนี่เป็นเรือที่มันแบบ พร้อมจะโยนความมันใส่หน้าคุณเลยนะครับ skill เนี่ยจะประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่เกียร์กันนะครับ ส่วนของเกียร์เนี่ยจะจัดแบบว่าเรือ เป็นเรือที่ผมชอบก็คือเป็นเรือที่จะเน้น reload หนักๆ firepower หนักๆเลยนะครับ อ่ะ นี่ไปดูที่ตัวริวกัน ตัวริวเนี่ยผมจะจัดเกียร์ไว้ สาม แบบนะครับ อ่ะ ไปดูกันว่าแบบไหนมันให้อะไรบ้างแล้ว อันนี้แบบแรกเนี่ย แบบแรกจะเป็นแบบว่าอ่ะอยากได้ damage ปืนหลักด้วย แล้วก็อยากได้ reload เอาความมันจาก skill ตะกี้ด้วยนะ เพราะว่าปืนเนี้ยถ้าเป็นเกียร์ไอตัวเนี้ยคือมันโหลดไวนะ แล้วมันก็จะได้ damage ที่ดีด้วยนะครับ ไอตัวเนี้ยปืนปืนสองแท่นเยอรมันเนี่ย damage มันดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูแล้วกันเทียบเทียบกันน่าจะเห็นภาพง่ายกว่า นี่ตัวนี้เนาะเห็นไหมถ้าเทียบกับไอปืนปากกาของ ซี แอล ปืนปากกาของ ซี แอล ตรงเนี้ยมันอยู่ที่ว่าคุณอยากเล่นแบบไหนนะถ้าคุณอยากเล่นแบบมันๆเลย damage ปืนหลักไม่ได้ซีเรียสเลยมาก ปืนม่วงดีกว่า เพราะปืนม่วงจะทำให้ activate ไอ้กลุ่มก้อนมหาศาลที่มันเป็นกระสุนลมตรงนั้นได้ดีกว่ามากๆนะครับ ถ้าใส่ปืนถ้าใส่เกียร์นี้ไป คุณจะยิงไอ้ก้อนลมมหาศาลได้ได้ทุกๆ เก้า วินะครับ แต่ถ้าเราใส่ปืนนี้ไปนะครับไอ้ปืนสองลำกล้องเยอรมันฝั่งนี้นะครับ มันจะ activate ช้ากว่าน่าจะ สอง เท่าเกือบสองเท่ากว่าๆเลยนะครับ ก็คือยิงช้ากว่ากันเยอะนะครับ แต่ damage ปืนหลักเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับเวลานะ อันนี้ดีกว่าเยอะนะครับ อยู่ที่ว่าคุณน่ะยังห่วง damage ปืนหลักอยู่ไหม ถ้าคุณยังห่วง damage ปืนหลักอยู่นะครับ คุณก็ไปใส่ปืนที่เออ reload กับ damage เนี่ยมันไม่ได้ฉีกกันเยอะนะ ถ้าพูดถึง damage วัดกันที่ปืนหลัก แต่จริงๆนะ ผมเชียร์ไอ้ปืนม่วงนี่อยู่ดีนะครับ เพราะว่าไอ้กระสุนที่มันออกมาจากการยิงทุกๆ แปด วิ เก้า วิของ skill ของริวอะนะ มันทดแทนในตัวนี้ได้นะครับ ก่อนแล้วแต่คนนะ อันนี้แล้วแต่คนผมจัดมาเพราะว่าเผื่อมีคนถามเข้ามาเฉยๆว่าไหนคุ้มกว่ากันนะครับ ส่วนตัวผมก็ยังชอบไอ้ปืนม่วงนี่อยู่ดีนะ ไอ้ปืนม่วงนี่มันปืนมีมที่จี๊ดที่สุดของเรือที่มันเขียน skill ว่าเมื่อยิงปืนหลักแล้วนะครับของ ซี แอล ส่วนถามว่าอ้าวพี่ตรงเกียร์เสริมเนี่ยเราควรใส่อะไรอ๋อเอาจริงๆเลยนะ basically คิดอะไรไม่ออก ติดถัง repair เข้าไปครับ แต่ถ้าคุณมีเกียร์พอ autoloader สองอันก็เพิ่มความมันให้ได้ แต่ปืนหลักอ่ะปืนหลักเรามันโหลดเร็วมากๆอยู่แล้วครับ ยิ่งปืนหลักเรามันโหลดเร็วครับโหลดเร็วแค่ไหนอ่ะ ไอการเพิ่ม reload เนี่ยมันจะยิ่งมีผลน้อยลงเท่านั้นครับ มันจะไม่ได้ช่วย มันจะไม่ได้เห็นผลเท่ากับการไปใส่ปืนที่ระยะเวลาโหลดมันเยอะนะ เพราะงั้น ติดไปอันเดียวผมว่ากำลังดีนะครับ แล้วอีกช่องหนึ่งเนี่ยไปใส่สล็อตเพิ่มเอาเพิ่มความสามารถการเอาตัวรอดหรือว่า ตะแกรงดักปลาครับ อุปกรณ์เพิ่ม firepower อันดับต้นๆนะครับของกองหน้า ซึ่งตอนแรกผมก็อยากใส่ Dynamic Cannon แต่เหมือนว่า Dynamic Cannon มันติดให้ริวไม่ได้นะครับ มันก็ผมก็เลยไม่ได้ใส่มาไงเพราะงั้นก็คุณก็จะเห็นภาพเป็น autoloader กับตะแกรงดักปลานะครับไอตัวกระสุนชุดพิเศษริวก็ based on firepower กับ skill level เหมือนกันนะครับ ถ้ายิง firepower เราเยอะไอกระสุนชุดพิเศษนั่นมันก็จะแรงขึ้นเหมือนกัน นะ แล้วก็บวกกับที่ ปืนเรามันโหลดไวมาก มันจะ activate แบบเร็วจีนะครับ ก็คือ เก้า วิมันก็จะยิงแล้วนะครับ สรุปริวคร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ทั้งหมดของคลิปริวก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ยาวไหมนะ ถ้ามันยาวก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวคลิป เอช ที จะต่อมาเนี่ยนะครับนะอาจจะหลัง หนึ่ง วันนะครับ หนึ่ง วันหลังจากคลิปริวลงไปนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ทำงานวุ่นวายมาก ควบเช้าควบกลางคืนเลยนะครับ ไม่ใช่อะไรครับร้อนเงิน ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามช่องเราเป็นกำลังใจให้กับทีมงานตัวแบบหลังบ้านเราด้วยนะครับ ทีมงานเราจะได้มีกาแฟกินนะพอไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กันครับ ไปละ